สวัสดีครับ เอามื้อนี้นะครับเรามาตรวจเช็คซ่อมนะครับ เป็นกระติกน้ำร้อนนะครับ ไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อฮานาบิชินะครับ อาการนะครับก็คือเสียบไฟแล้วนะครับ ไฟบ่เข้านะครับ นะสีแดงก็ไม่ขึ้นนะครับ ไฟไม่เข้า น้ำไม่ร้อนนะครับ มาดูวิธีการทำงานนะครับ มันก็จะมีฐานนะครับ ตัวฐานเนี่ย อันนี้จะต่อไปกับปลั๊กไฟนะครับนี่ต่อกับปลั๊กไฟนะครับ ซึ่งตัวฐานนะครับก็จะมีเขี้ยวอยู่นะครับ สองเขี้ยวนะครับนี่ ต้องสังเกตดีๆถึงจะเห็นนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ คนละวงกันนะครับนี่สังเกตเบิ่งนะครับ อันนี้ก็จะอยู่วงด้านในนะครับนี่ ขานี้จะอยู่วงด้านในขาสัมผัสนะครับ อีกขาหนึ่งก็จะอยู่วงนอกนะครับนี่ ไฟวิ่งเข้ามานะครับ มันก็จะ ไปเชื่อมกับ ตัว นี่นะครับ ตรงตูดของ เครื่อง นี่นะครับ เสียบไฟเข้ามานะครับ มันก็ นี่นะครับ ไฟก็จะมาแตะนะครับ นี่วงมันจะมีสองวงนะครับ นี่ อันนี้วงในกับวงนอกนะครับ นี่ นะครับ วงในกับวงนอกนะครับ ซึ่งใส่วิธีการ เนี่ยนะครับ สวมเข้าไปนะครับ มันก็จะไปแตะนะครับ ไฟก็จะวิ่งเข้ามานะครับ เส้นหนึ่งก็จะเป็นนิวตันนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นลายนะครับ นี่นะครับ เข้าไปแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับนี่ก็สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็กดสวิตช์นะครับ นี่สวิตช์ ก็จะมี ปิดกับเปิดนะครับ อันนี้เปิด อันนี้ปิดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาเช็คเบิ่งสวิตช์ก่อนนะครับ สวิตช์ปิดเปิดว่า มันสามารถต่อถึงกันได้ หรือไม่นะครับ เดี๋ยวมา ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันจะตกแตกนะครับ นี่มันจะตกแตก นะครับ เดี๋ยวขันน็อตออกก่อนนะครับ น็อตตัวเดียวนะครับน็อตตัวเดียว ทีนี้ก็งัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นนะครับนี่ สวิตช์ เอาออกก่อนนะครับนี่เราก็จะเห็นสวิตช์นะครับ อันนี้เปิดอันนี้ปิดนะครับ มันจะมีขั้วนี่นะครับขั้วอยู่2ขั้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดมือ นะครับ ใช้มัลติมิเตอร์วัดดูนะครับ ถ้ามีเสียงนะครับถ้ามีเสียงก็ มันจะต่อถึงกันนะครับนี่อันนี้เป็นเปิดก่อนนะครับนี่เปิด อันนี้ปิด อันนี้เปิดนะครับ มีเสียงดังนะครับแสดงว่าต่อถึงกันนะครับ ถ้าเขาปิดนะครับนี่ถ้าเราปิด ก็จะไม่มีเสียงนะครับ ถ้าเราเปิด นี่นะครับ แสดงว่าสวิตช์ใช้ได้นะครับ สวิตช์ใช้ได้นะครับสวิตช์ใช้ได้ เราก็ประกอบเข้าไปก่อนนะครับ ประกอบกลับคืนเข้าไปก่อน นะครับ ที่นี่นะครับ เราจะมาเปิดดู ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไป ดูข้างในนะครับนี่มันข้ามขั้นตอนหนึ่งก็คือ เราต้องเช็คดูสายด้วยนะครับนี่ ว่ามันขาด หรือไม่ขาดหรือมันต่อติดกันไหมนะครับ เราจะใส่มิเตอร์นะครับ ใช้มิเตอร์ วัดความต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันก็จะมีขานะครับนี่มันก็จะมีขาอยู่ เนี่ยผมจะวัด ขั้วนะครับนี่ขั้วของปลั๊กนะครับ กับขา เนี่ย อันนี้ดังนะครับ แสดงว่า ขั้วนี่บ่ขาดนะครับ สายขั้วนี่บ่ขาด อีกขั้วหนึ่งนะครับ เนี่ยก็มีเสียงดังแสดงว่า ปลั๊กใช้ได้นะครับ นี่ใช้ได้ไม่ขาดนะครับ เอาที่นี่นะครับ เอามาเปิดเบิ้งนะครับ ก้นมันนะครับ มันจะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ จะมีน็อตอยู่3ตัว นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนออกมา เบิ่งนะครับว่า ข้างในจะมีหยังนะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอถอด ตรงหลอดไฟ LED ออกมาก่อนนะครับ เพื่อง่ายต่อการซ่อมนะครับ นี่นะครับ มันจะก็แค่สวมไว้ซื่อๆนะครับนี่ แค่สวมเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่นี่นะครับเนี่ย มันไม่มีอะไรมากเลยนะครับนี่ วงจรของตัวนี้ว่าได้สลับซับซ้อนอะไรนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ขั้นแรกเลยนี่ เรามาเช็คดูขั้ว ก่อนนะครับ ตัวทำความร้อนนี่ ลวดทำความร้อนนี่ มันขาดบ่นะครับ มันขาดบ่นะครับ เดี๋ยวมาเช็คก่อนนะครับ เนาะด้วยการใช้ มัลติมิเตอร์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอานะครับ ผมก็ จะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ นี่นะครับ วัด นี่นะครับ วัดความต่อเนื่อง อันนี้เป็น auto นะครับ นี่ ถ้าเป็นบางรุ่นเขาก็กดไปวัดค่าโอห์มนะครับ วัดค่าโอห์มก็ได้นะครับ วัดค่าโอห์ม นี่นะครับ วัดค่าโอห์มนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาประมาณ 33.8 33.7.8 นี่นะครับ หรือว่าจะวัดความต่อเนื่องนะครับ หรือผมจะตั้งเป็น auto นะครับนี่ เป็น auto ไว้มาวัดดูนะครับ เนี่ยมันก็จะดังพร้อมนะครับนี่มันจะดังด้วยนะครับแล้วก็จะมีค่าโอห์มขึ้นด้วยนะครับ 33.6.7 นะครับ แสดงว่าลวดทำความร้อนไม่ได้ขาดนะครับนี่ ตัวลวด นี่ทำความร้อนนี่ไม่ขาดนะครับ ตัวสวิตช์ตัวปลั๊กไฟไม่เสียนะครับ แสดงว่าน่าจะเกิดจากตัว หน้าสัมผัสนะครับนี่หน้าสัมผัส หน้าสัมผัส ก็คือไฟนะครับ ไฟ มาแตะ ตัวนี้เอา ลงไปนะครับนี่ตัวนี้สวมเข้าไปนะครับนี่สวมเข้าไป นี่นะครับ สวมเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะมีหน้าสัมผัสนะครับหน้าสัมผัส เราก็ต้องไปทำความสะอาดเบิ่งนะครับนี่ทำความสะอาดตัว หน้าสัมผัสมันนะครับ ทั้งสองนะครับ แล้วทีนี้ก็ทำความสะอาด ตัวก้น ตัวนี้ด้วยนะครับนี่ นะครับเพราะว่า เวลาที่ สวมเข้าไปนะครับมันก็ไปแตะกันนะครับ ไฟมันก็จะวิ่งนะครับนี่จะวิ่ง เข้ามาตามวงนี้นะครับ อันนี้สันนิษฐานว่า มันอาจจะสกปรกนะครับนี่มันจะมีคราบดำๆนะครับใช้งานไปนานๆมันเกิดการอาร์คนะครับ มันก็จะสกปรกนะครับเดี๋ยวเอามาทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็จะลอง เสียบดูใหม่นะครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ผมก็จะใช้กระดาษทรายนะครับนี่ ใช้กระดาษทรายขัดเลยนะครับ นี่ เอานะครับนี่หลังจากขัดเรียบร้อยนะครับนี่หลังจากขัดเรียบร้อย จะลอง วางดูนะครับ จะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ แต่ว่า มันอาจจะ ถ้ามันใช้ได้นะครับ มันอาจจะไหม้ได้นะครับก็เลยต้องเอาน้ำมาลองนะครับน้ำมาลองด้วยนะครับคือใส่น้ำก่อนนะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วนะครับเราก็ ทำการปิดฝานะครับปิดฝาด้านล่างนะครับ ฝาด้านล่างแล้วก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำ นิดหน่อยนะครับ เนาะนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามันจะ ติด หรือไม่นะครับ วางก่อนนะครับ ทีนี้เปิดสวิตช์ที่ ด้านบนนะครับ นี่นะครับติดแล้วนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า มันจะ ร้อน หรือไม่ร้อนนะครับ โอ้นี่นะครับนี่ เสียงนะครับเสียง ร้อนอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันหน่อยนะครับนี่ แป๊บเดียวนะครับนี่ร้อนแล้วนะครับ นี่นะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ก็ใส่น้ำไม่เยอะนะครับ นี่เดือดแล้วนะครับ เอานะครับนี่แหละนะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับตรวจเช็ค กาน้ำร้อน ไฟฟ้านะครับ อันนี้ตัดแล้วนะครับนี่เพราะว่ามันร้อนนะครับ ร้อนได้ อุณหภูมิแล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็จะตัดนะครับ ไฟก็จะตัดนะครับ พอเดือดได้ที่นะครับมันก็จะตัดนะครับ เนี่ยจะตัดสวิตช์ตัวนี้ลงนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะตัดลงนะครับ ถ้าเขาต้องการทำความร้อนใหม่นะครับเขาก็กดสวิตช์ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำความร้อนให้ ใหม่นะครับ นี่พอมันร้อนได้ที่ก็จะตัดลงนะครับ อันนี้ถือว่าปกติแล้วนะครับ นี่แหละครับแนวทางในการตรวจเช็ค ซ่อมนะครับกระติก หรือกาน้ำร้อนไฟฟ้านะครับยี่ห้อฮานาบิชินะครับครับ จะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับ ช่างมือใหม่นะครับหรือว่าผู้ที่สนใจเข้ามาติดตามรับชมนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ
Dum.